ขอสามคำให้กับสายการเรียนได้ไหมคะ
เรียนลืมตายครับ
หนีไปค่ะ
สุดยอดมากครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อการ์ตูนค่ะ
อยู่สายการเรียนอะไรคะ
อยู่วิทยาการคอมค่ะ
ขอสามคำให้วิทย์คอมหน่อยค่ะ
ดีมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ เรียนอยู่สายอะไรกันบ้างคะ
วิทย์คณิตครับ
ขอสามคำให้กับสายการเรียนได้ไหมคะ
เรียนหนักเกิน
ค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อมนพรครับ
มาจากสายการเรียนอะไรคะ
มาจากสายการเรียน เอ็ม พี ครับ
ขอสามคำให้กับสายการเรียนนี้ค่ะ
สุดยอดมากครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อพิงครับ
ชื่อบีค่ะ อยู่สายการเรียนอะไรคะ
ห้องเรียนนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์
ขอสามคำให้สายการเรียนนี้หน่อยค่ะ
รักภูเก็ตมาก
เข้าผิดสาย ชื่อธนชพรนินพงศ์ค่ะ อยู่อังกฤษฝรั่งเศส
ชื่อพรกตกิตยาโสพลค่ะ อยู่สายการเรียนโครงการเพชรกาญจนาค่ะ
ชื่อจินวัฒน์ดงอาราค่ะ อยู่สายอังกฤษญี่ปุ่นค่ะ
ขอสามคำให้สายการเรียนที่เรียนอยู่ค่ะ
ปงตะลงค่ะ
หนีไปค่ะ
กัมบัตเต้
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อแทมค่ะ
มาเฟียครับ
เรียนอยู่สายอะไรกันคะ
เตรียมวิศวะค่ะ
ขอสามคำให้กับสายการเรียนได้ไหมคะ
เรียนลืมตายครับ